เรื่องย่อปิ่นภักดิ์ The Royal Pin ตอนที่ สอง ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ด้วยความงดงามของคุณปิ่น ซึ่งรับบทโดยฟรีนสโรชา จึงทำให้เกื้อเกียรติ รับบทโดยวิกเตอร์ชัชวิทย์ มักจะแวะเวียนมาที่วังเสวตวาริศ แต่คุณปิ่นไม่ได้รู้สึกชอบเกื้อเกียรติแต่อย่างใด วันเวลาผ่านไปในขณะที่ในวังกำลังวุ่นวายกับการเตรียมงานหมั้นของท่านชายอนันต์ รับบทโดยคณินสแตนลีย์ อยู่ๆ ท่านหญิงอนิลภัทรซึ่งรับบทโดยเบกกี้รีเบคก้า ก็ปรากฏตัวขึ้นภายในวัง ทำให้ทุกคนในวังต่างดีใจ และคนที่ดีใจมากที่สุดที่คนที่ตนคิดถึงกลับมาก็คือคุณปิ่น ติดตามรับชมปิ่นภักดิ์ อี พี สอง ได้ในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทาง Workpoint ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ฟรี ทางช่อง YouTube ของ Idol Factory Official